รอบปาล์มหมด
ผมไม่รู้ใช้คำว่าสาม
ทุนไปเยอะนะทุนไปเยอะนะค่าปุ๋ยค่าอะไรเนี่ย
ใช่ ค่าปุ๋ย เยอะ
ทุนไปเยอะจริงๆ
3 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งลองดู3 เดือนหมื่น3 เดือนหมื่น ใส่ปุ๋ย อันนี้เราไม่ต้องใส่
ธรรมชาติเลย
เอาเก็บ
อันนี้สามารถออกสื่อได้ไหมนี่ความลับนี้นี่
<laughs> ได้
<laughs> ได้ใช่ไหม
แล้วปาล์มตัดทุก 15 วันนะอย่าลืม
ใส่กระเป๋าอย่าง 15 วัน
15 วันได้กี่รอบแล้วกับค่าปุ๋ยทุนไป
15 วัน 20,000 15 วัน 20,000ตกช่วงนี้นะ
ครับ เอ้ยลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ได้ตังค์ใส่กระเป๋า
ใช่ครับ นี้ไปส่งตะกงปูนให้ลูกค้าปากพยอมไหมรู้สึก รอบที่แล้วลูกค้าได้แผ่นเสียบไป700แผ่นรอบนี้เอาตะกงเพิ่มก็หลายเดือนแล้วลูกค้าเอาไปน่าจะเอาเพิ่มมาอย่างนี้น่าจะเพิ่มกำลังการผลิตก็ที่ผ่านมาก็หยุดกรีดกันไปสักหน่อยแล้วใช่ไหมก็ตอนนี้ก็น่าจะเป็นฤดูกาลเริ่มกรีดกันแล้วอย่างที่เห็นลูกค้าน่าจะเตรียมพร้อมสำหรับ การมาของน้ำยางที่จะเจอธรรมชาติของต้นยางจะชอบอากาศหนาวถ้าสังเกตจะให้สังเกตช่วงที่เรากรีดยางเหมือนตอนกรีดทำไมเราต้องกรีดตอนหัวรุ่งตอนหัวรุ่งนี่คือสักตี3ตี2ตี3ตี4ต้นยางมันชอบอากาศหนาวอากาศหนาวมันจะขับน้ำได้ดีเพราะฉะนั้นเลยตั้งข้อสันนิษฐานว่าช่วงนี้น้ำยางจะ ได้ดีกันแน่ๆแต่ราคาตอนนี้เมื่อเช้ายางแผ่น56ยางน้ำ52 4 บาทก็ยังเป็นที่ก้ำกึ่งก้ำกลืนกันว่าจะทำอะไรกันแน่ระหว่างน้ำกับแผ่น9 นาทีถึงที่หมาย ที่นี่เป็นตาชั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ถ่ายใส่บ่อเมื่อถ่ายใส่บ่อจะปล่อยออกทาง
ท่อ
ท่อใช่มีสองท่อมาสองท่อตรงนี้เหมือนกัน
ท่อ ลงข้างล่างหมดเลย
ต่อลงข้างล่าง จะใช้แรงโน้มถ่วง จะดีที่สุดเลยดีที่สุดจริงๆการลักน้ำในแรงโน้มถ่วงมันจะไหล
ดีกว่าใช้ปั๊มอ่ะ
ไม่เปลืองไฟอ่ะ
อันนี้น้ำยางรับอยู่วันละกี่กิโลครับ
แต่ว่าวันละ ถ้าเยอะก็เกือบ20,000
ดีครับ
เอาละครับตอนนี้เรามาถึงโรงลมของลูกค้าแล้วลูกค้ามีจุดทำน้ำยาง2จุดนี่คือจุดแรกจุดที่1กับตรงนู้นจุดที่2ตอนนี้กำลังรอว่าจะให้ลงตะกงตรงไหนตอนนี้เราพามาชมโรงลูกค้าข้างบนข้างล่างจะสไตล์มันเหมือนกัน บ่อพักบ่อลอยตะกงแล้วก็มีที่บำบัดข้างหลังนิดนึง
ดูลูกหูลูกตา
เลยใช่ไหม
เออ
เห็นเขาที่เขาทำแบบต้องกลัวไหมแต่เขาหมุนจักรนะ
หมุนมือ
ใช่
ครับ
แล้วก็มันมีร่องน้ำที่ไหลไป
ใช่ครับ
หญ้ามันน้ำไหมหญ้าข้างๆ
ครับอย่า
เออนั่นแหละ
ตัดอยู่แค่แล้วโดนใช้อยู่ว่าทำไม
นั่นแหละหญ้ามันหามข้างๆที่น้ำไหลไปหญ้าน้ำเขียว
โอ้ไม่ได้สังเกตนี่มึงดูนี่
ใช่ใช่ มันก็เลยหญ้าข้างๆมันน้ำนี่ดูเลย
นี่คือบ่อบำบัดมันจะรวมกันอยู่ตรงนี้
นี่ เครื่อง2 นิ้วนี่ เครื่อง2 นิ้วนี่
ดูด
ดูดนุ่มพ่นไปนู่น ทั่วสวน นี่ไม่ใช่เครื่อง 2นิ้วสูบเลย
สูบเลยอะ โอ้
นี่มาดูใบเขียวไม่มีใบแดงเลย
นี่โอ้
นู่นดู
ปกติใบอ่ะที่อื่นอ่ะจะยาวไม่เกิน2 เมตร ที่นี่ใบดี
ใบเขียวเขียวเข้ม
นี่ลากมาถึงนี่เลย
ลูกใหญ่ ลงร่องปลาหมด
<laughs> ใช้คำว่าสาม
ทุนไปเยอะนะทุนไปเยอะนะค่าปุ๋ยค่าอะไรเนี่ย
ใช่ ค่าปุ๋ย เยอะ
ทุนไปเยอะจริงๆ
3 เดือนครั้ง3 เดือนครั้งลองดู3 เดือนหมื่น3 เดือนหมื่นใส่ปุ๋ย อันนี้เราไม่ต้องใส่
ธรรมชาติเลย
เอาเก็บ
แล้วปาล์มตัดทุก 15 วันนะอย่าลืม
ใส่กระเป๋าอย่าง 15 วัน
15 วันได้กี่รอบแล้วจับค่าปุ๋ยทุนไป
15 วัน 20,000 15 วัน 20,000ตรงช่วงนี้นะ
ครับ เอ้ยลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ลดต้นทุน
ได้ตังค์ใส่กระเป๋า
ใช่ครับ
อันนี้สามารถออกสื่อได้ไหมนี่ความลับนี้นี่
นี่ <laughs> ได้
<laughs> ได้ใช่ไหม
นี่ที่นุ่งเขาขายอยู่ตอนนี้ที่เขาจะสน
ทลายดูทลาย
รถละ200
ลดละ200
น้ำเสีย รถละ200
อ๋อ
นี่เขาซื้อกันแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
ข้อมูลดีๆจากพี่นฤพลนะครับ
ครับ <laughs> จริง
<laughs>
น้ำเสียนี่ปุ๋ยไม่ต้องใส่ดูมันออกมาดู
เพราะจริงๆมันมีน้ำตาลด้วยเหรอไอ้เนี้ย
มันมีไนโตรเจนเยอะ มีสังกะสี
แม็ก
พิมพ์ใน YouTube ดูน้ำเสียจากโรงยางแผ่นดินมันขึ้นมาหมดจากม
มอใหญ่
หมอใหญ่
ครับ
มีรายละเอียดหมด
งานวิจัยมาเลย
วิจัยมาเลยดี
แล้วก็ไม่ต้องเอาไปไหนเลยเอาแต่รถเองก็ไม่พออยู่
ไม่ ต้อง
นี่ก็ไม่พอ
<laughs>
ใช่
แล้วรถยางได้ไหมครับ
ทุกอย่างไม่ดี
ทุเรียนลองหรือยัง
ลองแล้วเกือบตาย
เกือบตายเลย
สองต้นลองแล้วเกือบตาย
โอเคต้นแรกเลยไหมครับ
ต้นแรก เกือบตาย
<laughs> โอ้ยแต่ต้นตรงกลางผมเห็นใหญ่นะกี่ปีแล้วต้นนั้น
ใหญ่ประมาณ7 ปี
ได้กินลูกยัง
กินแล้วเมื่อวาน2 ปีแล้ว
พันธุ์อะไรครับโทษที
หมอนทอง
หมอนทอง
นี่เป็นอยู่ประมาณ300 ลูก
โอ้
ยังเป็นอยู่ลูกขนาดนั้นเป็นอยู่
โอ้ <laughs> แต่ก็ต้องปุ๋ยก็ต้องถึงนะแต่ว่านะ
หวานเจี๊ยบเลย
ปุ๋ยก็ถึงยาก็ถึง
ต้องหวังผลตั้งแต่เป็นดอกต้องดูแล
ใช่ รายละเอียดมันเยอะทุเรียนรายละเอียดมันเยอะ ฝนตกหนักไม่ได้อ่างเยร่วงเบื่อ
แล้วเหมือนที่สั่งตะกงวันนี้ อันนี้ใครแนะนำมา หรือว่าพี่
ไปทาง YouTube แล้วก็เคยไปซื้อโดยตรง
อ่า
ไปซื้อ ไอ้อุปกรณ์
ครับ
หน้าร้าน
มาขายมันที่ร้านมันก่อน
วันนี้เพิ่มหรือว่าเปลี่ยนเป็นของเก่าเพิ่ม
เพิ่ม ต้องเพิ่ม
น้ำยางเยอะน้ำยางเยอะสงสัย
เพราะว่ารับน้ำยางเพิ่ม
ประมาณ ได้ไปเปิดบ่อเพิ่มมาที่โน่นที่ควนขนุน
อ๋อ
เปิดบ่อเพิ่ม
ใครไปขายก็ตามไปได้นะครับของพี่นฤพลอยู่ควนขนุนนะครับ
เออ
แต่ถ้ามีคนมาถามซื้อนี่ขายได้ไหมเนี่ย
ก็นั่นแหละรถ 200
ก็ขาย เมื่อก่อนก็มาดูอยู่บอกว่าของข้ากอยรถละ50
ขาย
50 บาท รถกระบะ
ครับ
50 บาท
ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรแถวนี้ครับ
นี่บ้านหนำวัว
บ้านหนำวัว
อำเภอป่าพยอม
อำเภอป่าพยอม
เราพยอมถ้า
ตัวอะไร
อ๋อพี่เที่ยง ตอนเที่ยงเนี่ย
ตอนเที่ยง
ใครรู้จักฝากด้วยครับ
<laughs>